สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องรู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็มาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รับชมและก็รับฟังอยู่นะคะ เกี่ยวกับเงินนะคะที่จะได้รับ สองร้อย บาท โดยที่คนกลุ่มนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก็ได้นะคะ เพียงแค่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว เนื้อหาในคลิปจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องก็อยากจะขอกำลังใจนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะสำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์นะคะ กับหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ คนกลุ่มนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทนะคะสำหรับคนพิการกลุ่มนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์นะคะ กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก็ได้นะคะ เพียงแค่ท่านนะคะ มีบัญชีธนาคารอยู่แล้วนะคะ และได้รับเงินคนพิการทุกๆเดือนเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ หรือคนพิการที่ใช้บัญชีร่วมกับบัญชีผู้ดูแล เงินส่วนนี้นะคะจะโอนเข้าให้ในบัญชีนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะ โดยจะเริ่มโอนนะคะ เข้าในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แล้วก็จะมีย้อนหลังให้ หนึ่ง เดือนนะคะ เป็นของเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ กรณีที่จะรับเงินสดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาเปิดบัญชีธนาคารให้นะคะ พร้อมกับผูกพร้อมเพย์นะคะ หลังจากนั้นจะได้รับเงินเบี้ยความพิการย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ก็ถ้าไม่สะดวกที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารเพื่อที่จะผูกกับพร้อมเพย์นะคะ เพราะว่าผู้พิการบางท่านนะคะ ก็ป่วยติดเตียงนะคะ ไม่สามารถที่จะลุกไปทำตรงนี้ได้นะคะ หรือผู้พิการบางท่านนะคะ ไม่สามารถที่จะรับรู้หรือสื่อสารได้นะคะ ตรงนี้เขาก็อำนวยความสะดวกให้นะคะ ก็คือจะโอนเงินเข้าให้ในบัญชีที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วทุกๆเดือนเดือนละแปดร้อยนะคะ เงินในส่วนนี้ก็จะเป็นเงินในส่วนที่เพิ่มเบี้ยความพิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้อีก สองร้อย บาทนะคะ ก็จะเข้าไปสมทบในบัญชีที่ท่านได้รับเงินอยู่แล้ว แปดร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนท่านที่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักที่ธนาคารได้นะคะ อันนี้มันก็จะแยกเป็น สอง บัญชีนะคะ เงินผู้พิการนะคะ ก็จะเข้าในบัญชีปกตินะคะ ที่ท่านได้รับทุกเดือนเดือนละ แปดร้อย นะคะ เงิน สองร้อย บาทก็จะมาเข้าในบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์นะคะ และกลุ่มคนพิการนะคะ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ อันนี้จะไม่ได้รับเงิน สองร้อย บาทนะคะ สามารถไปทำพร้อมเพย์ได้เพื่อเตรียมรับสวัสดิการในอนาคตที่เป็นเงินสดนั่นเองนะคะ โดยใช้บัญชีร่วมหรือบัญชีผู้ดูแลได้ โดยต้องมีหนังสือให้ความยินยอมส่งไปยังคลังจังหวัดนะคะ หนังสือให้ความยินยอมขอได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยนั่นเองนะคะสำหรับท่านที่เป็นคนพิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ ก็จะอดได้รับเงิน สองร้อย บาทนี้นะคะ ส่วนเงิน สองร้อย บาทที่ได้รับนะคะ ก็จะเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ที่ได้รับเงินจากอปทและผ่านเกณฑ์นะคะ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะทางช่องก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งทางช่องไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ